เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจ นำความคิดพอเพียงมาสร้างสรรค์ วิถีชีวิต วัฒนธรรมพร้อมเพรียงกัน สู่ผลิตภัณฑ์กลุ่มเด็กดีมีปัญญา
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ และสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธาวิมลอินทแสงค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงจริยาพลภัยค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงเทวิกาเขียวโพค่ะ
พวกเรากลุ่มเด็กดีมีปัญญา โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต หก วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องจิตอาสาพาทำดี ตามวิถีรอยพ่อสานต่อวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ค่ะ โครงงานจิตอาสาพาทำดีตามวิถีรอยพ่อสานต่อวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เกิดขึ้นได้เนื่องจากปัญหาชุมชนได้รับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ นักเรียนส่วนมากมีฐานะยากจนขาดแคลนอาหารกลางวัน สังคมเกิดกระแสวัฒนธรรมบริโภคนิยม การใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อเกินตัว มัวเมาอบายมุข นักเรียนมีความหลงผิด ค่านิยมผิดตามเพื่อน เป็นเด็กติดเกมโทรศัพท์มือถือมากเกินไป นักเรียนขาดความรู้ ขาดความตระหนักในการใช้โทรศัพท์มือถือในทางที่ถูกต้อง นักเรียนไม่ให้ความสำคัญในการมีจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน นักเรียนขาดธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ กลุ่มเยาวชนเด็กดีมีปัญญาจึงต้องการพัฒนาโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยใช้ธรรมะเข้ามากัดเข้าขัดเกลาจิตใจ ส่งเสริมให้เยาวชนตระหนักถึงการใช้ชีวิตตามหลักธรรม นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ครอบครัว และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสังคม สำหรับวัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ และถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สอง เพื่อสร้างจิตสำนึก การมีจิตอาสาส่งเสริมความพอเพียง ความสามัคคี และการมีส่วนร่วมทำนาบุญแทนคุณบรรพบุรุษชาวนา การเลี้ยงไข่ไก่อารมณ์ดี ส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น รักษาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ปลอดภัยจากอบายมุข สิ่งมอมเมา เด็กและเยาวชน สาม เพื่อส่งเสริมพัฒนากิจกรรมอาหารกลางวัน มีข้าว มีไข่ไก่อารมณ์ดี และให้นักเรียนอิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ และได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
จากการศึกษาวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุนะคะ เราพบว่าสาเหตุพฤติกรรมการเสี่ยงนะคะ ปัจจัยภายใน หนึ่ง นักเรียนมีความหลงผิด ค่านิยมผิดตามเพื่อน เป็นเด็กติดเกมโทรศัพท์มือถือมากเกินไป สอง นักเรียนขาดความรู้ ขาดความตระหนักในการใช้โทรศัพท์มือถือทางที่ถูกต้อง สาม นักเรียนไม่ให้ความสำคัญทางมีจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน สี่ นักเรียนส่วนมากมีฐานะยากจนและขาดแคลนอาหารกลางวัน ปัจจัยภายนอกนะคะ หนึ่ง อิทธิพลเพื่อนกลุ่มเสี่ยง ชักชวนสร้างค่านิยมผิดๆ สอง ครอบครัวไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ ขาดความเข้าใจในวัยรุ่น สาม คนบางกลุ่มเป็นเป็นแบบอย่างไม่ดี และชักชวนให้เล่นเกมโทรศัพท์มือถือค่ะ
ค่ะสำหรับเป้าหมายของโครงงานคือ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน ห้าสิบ คน ชาวชุมชน ชาวบ้านผู้ใหญ่ ใจบุญ วัดดอนใหญ่ ร่วมกิจกรรมนาบุญแทนคุณบรรพบุรุษชาวนา นักเรียนเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี เพื่ออาหารกลางวัน อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามสามารถถอดบทเรียนแสดงออกถึงความเป็นผู้มีจิตอาสา มีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ คิดดี ทำดี มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้นะคะ หนึ่ง หลักธรรมได้แก่ อิทธิบาทสี่ หมายถึงหนทางสู่ความสำเร็จค่ะ หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น คือความต้องการที่ลดการเล่นเกมมือถือและหันมาทำนาบุญ และเลี้ยงไก่ไข่เพื่อไว้อาหารกลางวันให้แก่นักเรียนทุกคนค่ะ สอง วิริยะ ความภาคเพียร คือขยันหมั่นเพียรด้วยความพยายาม อดทน ไม่ท้อถอยต่อความยากลำบากในการทำนาและดูแลไก่ไข่ทุกวันค่ะ สาม จิตตะ ความเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้น ให้หมกมุ่นในการเล่นเกมมือถือ ช่วยกันทำนาและดูแลไก่ไข่ด้วยความตั้งใจปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับผิดชอบค่ะ สี่ วิมังสา ความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้นคือใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญ มีการวางแผน คิดค้นวิธีการแก้ปัญแก้ไขปรับปรุงจนงานประสบผลสำเร็จค่ะ สอง คำสอนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้แก่ หนึ่ง ความพอประมาณ เมื่อนักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือ โดยยึดหลักความพอเพียง พอประมาณ และเหมาะสม การทำนาเลี้ยงไก่ไข่ตามกำลังและเพียงพอสำหรับนักเรียนค่ะ สอง การมีเหตุผล กระบวนการแก้ปัญหาของโครงงานคุณธรรม มีความรอบคอบ ความมีเหตุผล และความรอบรู้ในทักษะการทำนา และทักษะการเลี้ยงไก่ไข่ ให้ได้ผลผลิตตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีกิจกรรมให้ความรู้ในการฝึกทักษะทำนา การเลี้ยงไก่ไข่ สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
วิธีดำเนินงานของโครงงานค่ะ หนึ่ง จัดอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมครูพักสอนศีลธรรม ให้ความรู้สร้างความตระหนักในประโยชน์และโทษของเทคโนโลยีสมัยใหม่ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต การใช้โทรศัพท์มือถือ สอง จัดกิจกรรมนาบุญแทนคุณบรรพบุรุษชาวนา โดยร่วมกันระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน สาม จัดกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี โดยนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการเลี้ยงและขายไข่ไก่ ทั้งเพื่ออาหารกลางวันและถ้าเหลือก็จำหน่ายค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทค่ะ ไข่ไก่แผงละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เราได้มีการแปรรูปอาหารจากข้าวไรซ์เบอร์รี่และไข่ไก่อารมณ์ดีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีการทำไข่เค็มอารมณ์ดีค่ะ สอง การทำขนมวัฟเฟิล สาม การทำคัพเค้ก สี่ การทำข้าวตังไรซ์เบอร์รี่ ห้า การทำข้าวตู และ หก การทำขนมปุยฝ้ายค่ะ โดยกิจกรรมนี้ส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีชีวิตพอเพียง โดยการถอดบทเรียนพอเพียง จากการทำกิจกรรมนาบุญแทนคุณบรรพบุรุษชาวนา และการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมเรื่อง จิตอาสาพาทำดี ตามวิถีรอยพ่อ สานต่อวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักการปฏิบัติตน อย่างมีจิตอาสา รู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล และคิดอย่างมีหลักคุณธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์ ต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมและชุมชน นักเรียนมีจิตอาสาสำนึกรักบ้านเกิด ภูมิใจวิถีชีวิต ตามเป็นไทย มีความภาคเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจให้ประสบผลสำเร็จ การการส่วนการมีส่วนร่วมและรักษาชุมชนให้เข้มแข็งปลอดปลอดจากอบายมุขและสิ่งมอมเมาเด็กและเยาวชนให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่ทั้งบ้านวัดโรงเรียนค่ะ
กลุ่มเด็กดีมีปัญญา โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ของเราสะอาด รสชาติอร่อย รูปแบบทันสมัย ใส่ใจสุขภาพ กดไลค์เลยจ้า
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ